สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้ท้องฟ้าสดใสป้าก็เลยมาถ่ายบรรยากาศจ้ะ วันนี้แสงแดดดีมากแต่ว่าอากาศก็จะเย็นหน่อยจ้ะ ก็เล่นน้ำนิดหน่อยวันนี้ ผ่อนคลายแต่ก็หนาวจ้ะ ข้างล่างลมจะแรงมากเลย เสียงนกร้องเพราะมากเลย บรรยากาศข้างล่างก็เขียว ป้าชอบมานั่ง ชมต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ท้องฟ้าสดใสวันนี้ มองแล้วสบายตา ต้นไม้สีเขียวๆอะ มองยอดไผ่ มองฟ้าอะไรเงี้ย ก็เพลินดีวันวันหนึ่ง ท้องฟ้าสีครามเลยวันนี้ ป้าไม่ได้ออกไปไหนก็ นั่งแถวๆนี้ก่อน เขาปลูกไผ่ไว้เป็นรั้ว มองแล้วสดชื่นนะ ไผ่ต้นเล็กๆ บรรยากาศท้องฟ้าที่ ที่ใสวันนี้ ใสพอสมควร ตรงนี้ก็นกชอบมาเดินเล่น ป้าก็ชอบมอง นั่งมองแล้วก็ถ่ายไปเรื่อย บรรยากาศธรรมชาติดี มีลม มีต้นไม้ มีนก กลางวันผู้คนไม่ค่อยมีแล้วจ้ะ เขาคงออกไปทำงานหรือไปไหนกัน ตึกนี้เขาจะปลูกต้นไม้แล้วก็มีดอกสีม่วงอะจ้ะ ทั่วทั้งตึกเลย ทั่วบริเวณรอบด้านเลยจ้ะ พอตอนเย็นจะมีเด็กๆ มีครอบครัวก็ชอบมานั่งตรงสนามเด็กเล่นเล็กๆตรงนี้จ้ะ บริเวณนี้ด้วยจ้ะ ช่วงนี้เป็นตอนกลางวันก็เลยไม่ค่อยมีผู้คนเท่าไหร่จ้ะ พูดถึงตึกนี้ก็เงียบสงบดีเหมือนกันจ้ะ เนี่ยจ้ะก็จะมีดอกไม้สีม่วงรอบเลย ก็มีแมลงบิน ดอกไม้ตอนกลางวันนี่เขาจะชูช่อขึ้นมาสวย พอตกเย็นเขาก็ เขาก็จะเหี่ยวเฉานิดหน่อยจ้ะ เนี่ยบรรยากาศป้าก็ชอบมานั่งเล่นมองรอบๆบริเวณ ต้นไผ่เล็กๆที่เขาปลูกรอบรั้วตรงนั้นนะจ๊ะ ลมแรงมาก ด้านล่างเนี่ย ป้าสงสัยว่าทำไมเขาปลูกแต่ดอกไม้เนี่ยต้นแบบเนี้ยสีม่วง นุ่นสายแสงไฟที่ว่าเขาจัดงานลอยกระทงอ่ะ นี่นกก็บินเล่น บินเล่นลมเรื่อยเปื่อย มองธรรมชาติมันก็สบายตาสบายใจทั้งวันนะจ๊ะนกมีทั้งวัน ถ้าลงไปเนี่ยได้ยินเสียงนกร้องตามต้นไม้อะ
กอไผ่ กอไผ่ในเมืองกรุง
<laughs> ตรงบริเวณนี้ก็จะมีลมพัด น้ำเป็น ริ้วริ้วริ้ว ใต้ต้นไม้ใหญ่นะป้าชอบไปนั่ง แต่รู้สึกว่าช่วงนี้ใบจะร่วงลงเยอะแล้ว เพราะหน้าลมใช่ไหม หน้าหนาวอะไรเงี้ย ธรรมดาใบไม้จะ จะเต็มต้นเลยอะ มุมเนี้ยป้าชอบมานั่งมองช่วงกลางวันเนี่ย อันนี้ก็มืดค่ำแล้ว ป้าก็มาถ่าย ถ่ายแสงไฟ กระทบน้ำที่สระ แสงไฟระยิบระยับ มองในน้ำ มุมนี้ก็คนก็ชอบมานั่งเล่นตอนช่วงหัวค่ำมาจ้ะ ป้าก็นั่งอยู่อีกมุมนึง ก็มองรอบๆ ช่วงนี้คนก็ จะกลับมาแล้วก็ ขึ้นอยู่ข้างบนหมดแล้ว แสงไฟก็ยังไม่ได้ปลดออกช่วงวันลอยกระทงยังสวยค่ะ